สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1จำนวนนับมากกว่า 100,000 นะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นหัวข้อที่ 5 การเรียงลำดับจำนวนนับนะคะสำหรับการเรียงลำดับจำนวนนับ เราจะต้องมาทบทวนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะคะ สำหรับการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีหลักไม่เท่ากัน การเปรียบเทียบจำนวนหลักก่อนจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่า หรือจำนวนที่มีหลักน้อยกว่าก็จะมีค่าน้อยกว่านั่นเองนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง 5,600,000 มีค่ามากกว่า 450,000 เนื่องจาก 5,600,000 เป็นจำนวนที่มี 7 หลัก ซึ่งมากกว่าจำนวนที่มี 6 หลักนั่นเองค่ะ สำหรับการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีหลักเท่ากัน ถ้าจำนวนหลักเท่ากันให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักทางซ้ายสุดก่อน เลขโดดในหลักดังกล่าวของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า เลขโดดในหลักดังกล่าวเท่ากัน เราต้องเปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักถัดไปทางขวาทีละหลักด้วยวิธีการเดียวกันนะคะ อย่างตัวอย่าง 457,935 มีค่ามากกว่า 455,895 นะคะ หลักเลขโดดทางซ้ายมือสุดคือหลักแสน ตัวเลขโดดคือเลข 4 เท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องไปเปรียบเทียบเลขโดดทางขวามือ หลักถัดไปทางขวามือนะคะก็คือหลักหมื่น เลข 5 และเลข 5 มีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราจะต้อง ไปเปรียบเทียบในหลักถัดไปทางขวามืออีก ก็คือ เลข 7 7 มีค่ามากกว่า 5 ดังนั้นจำนวน 457,935 จึงมีค่ามากกว่า 455,895 ค่ะ เมื่อเราทบทวนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนนับเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกัน เรียงลำดับจำนวนนับจากน้อยไปหามาก ดูจำนวนที่ 1 นะคะ 26,956,445 เป็นจำนวนที่มี 8 หลัก 567,956 เป็นจำนวนที่มี 6 หลัก 1,564,449 มี 7 หลัก เราจะเรียงลำดับจำนวนนับจากน้อยไปหามากได้โดยการดูที่จำนวนหลักนะคะจำนวนที่มีหลักน้อยที่สุด ก็คือ 567,956 1,564,449 และจำนวนที่มีหลักมากที่สุดก็คือ 26,956,445 ค่ะ ตัวอย่างต่อไป เรียงลำดับจำนวนนับจากมากไปหาน้อย 4,598,360 มี 7 หลัก 11,475,784 มี 8 หลัก 999,458 มี 6 หลัก เรียงลำดับจำนวนนับจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้คือ 11,475,784 เป็นจำนวนที่มีหลักมากที่สุดนะคะ 4,598,360 และสุดท้าย 999,458 ค่ะ เรียงลำดับจำนวนนับจากมากไปหาน้อย 458,154 417,826 484,969 และ 445,000 นะคะ เนื่องจากจำนวนนับที่เรามาเปรียบเทียบกัน เป็นจำนวนนับที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจะพิจารณาค่าของเลขโดดในหลักทางซ้ายมือสุดนะคะ ซึ่ง 4 มีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราต้องไปเปรียบเทียบหลักถัดไปทางขวามือคือหลักหมื่น หลักหมื่นมีตัวเลขที่ต่างกันแล้วนะคะ เรียงลำดับเลขโดดจากมากไปหาน้อยก็จะได้เท่ากับ 8 5 4 และ 1 นะคะ ดังนั้นเราสามารถเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้คือ 484,969 458,154 445,000 และสุดท้ายนะคะ 417,826 ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เรียงลำดับจำนวนนับจากน้อยไปหามาก 5,100,500 4,100,500 6,100,500 เราจะมาเรียงลำดับจำนวนทั้ง 3 จำนวนนี้ ซึ่งจำนวนทั้ง 3 จำนวนนี้มีจำนวนหลักเท่ากัน ดังนั้นเราจะมาพิจารณาเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมือ ก็คือหลักล้านนะคะ มี 5 4 และ 6 เรียงลำดับเลขโดดจากน้อยไปหามากก็จะได้คือ 4 5 และ 6 นะคะ ดังนั้นเราจะสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากได้คือ 1 4,100,500 5,100,500 และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ 6,100,500 ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไป นะคะ เรียงลำดับจำนวนนับจากมากไปหาน้อย 525,662 553,356 499,560 พิจารณาจำนวนทั้ง 3 จำนวนนี้มีหลักเท่ากัน ไปดูที่ตัวเลขโดดทางซ้ายมือสุดก็คือหลักแสน 5 และ 5 และ 4 ซึ่ง 4 มีค่าน้อยที่สุดนะคะ เรามาดู 2 จำนวนนี้ 5 กับ 5 เท่ากัน ดังนั้นเราก็ต้องไปพิจารณาในหลักถัดไปทางขวามือคือ 2 และ 5 2 น้อยกว่า 5 ดังนั้น 525,662 น้อยกว่า 553,356 เราจะสามารถเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้คือ 553,356 525,662 และ 499,560 สรุปนะคะ เรียงลำดับจำนวน 1. พิจารณาจำนวนหลักของจำนวนนั้นๆ จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่า ส่วนจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าก็จะมีค่าน้อยกว่า 2. ถ้าจำนวนนั้นๆมีจำนวนหลักเท่ากัน ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก โดยเริ่มจากเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อนนะคะ นักเรียนมา ลองดูแบบทดสอบนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำ โจทย์ที่ 1 คือการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย มีทั้งหมด 2 ข้อนะคะ โจทย์ที่ 2 เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก มีทั้งหมด 2 ข้อเหมือนกันค่ะ เรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะสำหรับข้อที่ 1 เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย โจทย์ที่ 2 การเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำกันได้ไหมเอ่ย สำหรับวันนี้ขอจบการสอนการเรียงลำดับจำนวนนับไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ